การเลือกวิธีลดน้ำหนักที่ไม่ตรงกับจริตของตัวเองนะครับมันเป็นหนึ่งเลยนะครับในข้อผิดพลาดในการลดน้ำหนักนะครับของที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้กัน เพราะปัญหาการลดน้ำหนักนะครับที่ส่วนมากเมื่อเราเจอกันเนี่ยสำหรับคนที่อายุมากขึ้นนะ แล้วเราลดน้ำหนักได้ยากลงนะครับอีกส่วนนึงที่เจอบ่อยก็คือเวลาลดน้ำหนักลงมาได้แล้วระดับหนึ่งแล้วเนี่ยน้ำหนักก็จะดื้อและไม่ลงต่อเช่นอยากลดสิบโลพอลดมานะห้าโลแล้วปั๊บเนี่ยมาค้างที่ตรงนี้เลยนะครับลดต่อไม่ได้อีก อีกส่วนหนึ่งที่เจอบ่อยเช่นเดียวกันก็คือลดน้ำหนักมาแล้วนะครับตรงตามเป้าอย่างดีเลยสุดท้ายครับน้ำหนักย้อนกลับไปโยโย่หนักเท่าเดิมเป็นเพราะอะไรกันนะครับหนึ่งในข้อนี้ก็คือครับคุณเลือกทำในสิ่งที่คุณไม่สามารถทำได้ตลอดสม่ำเสมอไปได้ยาวๆ ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับหลายๆคนนะครับอยากลดน้ำหนักแล้วเลือกกินคีโตก็แล้วกันนะครับการเลือกกินคีโตเนี่ยก็คือการลดอาหารพวกแป้งและน้ำตาลแล้วเน้นอาหารพวกไขมันและโปรตีน คนส่วนใหญ่จึงนิยมกินคีโตเพื่อลดน้ำหนักแต่หลายคนนะครับอาจจะไม่กินคีโตได้ตลอดไปบางคนกินได้สามเดือนน้ำหนักลงถึงเป้า หลังจากนั้นเลิกกินแล้วกลับไปกินอาหารปกตินะครับซึ่งเมื่อเก็บไปกินอาหารปกติเมื่อไหร่ปั๊บน้ำหนักจะพุ่งกลับขึ้นมา เพราะฉะนั้นนะครับ เลือกนะครับถ้าจะเลือกเนี่ยลดน้ำหนักนะควรเลือกในสิ่งที่มันตรงกับจริตตัวเราเองและสามารถทำได้ไปยาวๆ ถ้าทำสิ่งนั้นได้ไปเรื่อยๆครับมันเป็นพฤติกรรมเป็นนิสัยไปเลยเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ย มันก็จะสามารถที่รักษาน้ำหนักรักษาน้ำหนักนะครับที่ลดลงมาแบบนั้นได้ตลอดไปแล้วไม่มีการกลับมาโยโย่อีกนั่นเองนะครับเลือกให้ดีๆนะครับให้ตรงนะครับ